สวัสดีครับวันนี้อยู่กับฮัลโหลล้านนาอีกแล้วนะครับ วันนี้ตรงกับ วันอาทิตย์ ที่ ยี่สิบห้า เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้เป็นโอกาสดีที่ ทีมงานฮัลโหลล้านนากว่า ยี่สิบ ชีวิตนะครับ เราได้เดินทาง จากจังหวัดเชียงใหม่ จะไปทำบุญที่ วัดในอำเภอลี้จังหวัดลำพูนนะครับ ซึ่งวัดที่เราจะไป นั้นมีจำนวน เจ็ด วัดด้วยกันนะครับ เราจะนำภาพ สวยๆงามๆของวัด ที่เราจะไป เจ็ด วัดนี้มาฝากท่านด้วยนะครับ เดี๋ยวลองไปติดตามชมพร้อมๆกันนะครับ ว่าจะ มีวัดไหนบ้างนะครับ
จันโทปนะระโสยธามณิโชติระโสยธาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสันตุมาเตภวัตวันตรโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทานะสิริสนิจังวุธาปจายโนจตาโลธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ดูน้องสักกำจู อนุโมทนาบุญด้วยเนอะ
ครับวัดแรกที่เรา ไปถวายสังฆทานนะครับ ได้แก่วัดบ้านปางนะครับ ตั้งอยู่อำเภอลี้จังหวัดลำพูน ซึ่งเป็นวัด เก่าแก่วัดหนึ่งนะครับ เป็นวัดเกิดของท่านครูบาเจ้าศรีวิชัย นักบุญแห่งล้านนาไทยนะครับ เราได้ไปเยี่ยมชมวัด และไปถวายสังฆทาน เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ ชีวิตนะครับ แล้วก็มาชมพิพิธภัณฑ์นะครับของ ท่านครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับ ครับหลังจากทำบุญวัดบ้านปางเราก็เดินทางต่อไปยังอำเภอลี้นะครับ แต่ก่อนจะถึงตัวอำเภอลี้เราก็แวะวัดพระธาตุผาหนามนะครับ ซึ่งเป็นวัดของ ครูบาเจ้าขาวปีนะครับ บนวัดพระธาตุผาหนามจะ มีบรรยากาศที่งดงามนะครับซึ่งเราจะเห็นวิวทิวทัศน์ และมองลงไป เป็น อำเภอลี้นะครับจะเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม แวะทำบุญที่ วัดพระธาตุผาหนามก่อนที่จะ เดินทางเข้าอำเภอลี้ไปวัดต่อไปครับ ครับวัดที่สามที่เรา ไปทำบุญในครั้งนี้ได้แก่วัดพระธาตุดวงเดียวนะครับ วัดแห่งนี้มีประวัติ มายาวนานนะครับเป็น เมืองเก่า ของ เมืองลี้แห่งนี้นะครับ ครับเป็นเมืองและเป็นที่ประทับของเจ้าแม่จามรีแห่งอำเภอลี้แห่งนี้นะครับหากท่านสนใจประวัติศาสตร์ก็ไปติดตามที่วัดดวงเดียวแห่งนี้ได้นะครับ
เมืองลี้เนี่ยแกเออก็คือตรงเนี้ย
เมืองลีนี่ล่ะ
คือตรงเนี้ย
อ๋อ
เป็นเมืองลี้เมืองเจ้าแม่เป็นน่ะ
อืม
อ๋อนี่ก็รูปนี่ครับ
อ่ะที่ศาลศาลหน้าศาลที่อยู่หน้านี่ดอกที่ประทับเป็นน่ะ
อ๋อ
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 ถ้าโยมก็ไปกลับไปไหว้ไปกราบ
ครับและวัดต่อไปคือวัดที่สี่นะครับ เราได้ ไปทำบุญที่วัด พระธาตุห้าดวงนะครับ วัดพระธาตุห้าดวงเป็นวัดที่ มีประวัติ อันยาวนานเช่นกันนะครับเป็นวัดที่เจ้าแม่จามเทวีเป็น ผู้สร้างขึ้นนะครับ มีความงดงามโดดเด่น ครับวัดแห่งนี้มีพระธาตุ จำนวนห้า พระธาตุนะครับอยู่ในวัดแห่งนี้นะครับท่านใดที่ เข้ามาอำเภอลี้ ไม่พลาดที่จะมานมัสการ วัดแห่งนี้เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ ตัวเองและครอบครัวนะครับ
ขอขึ้นกาขายมา กาขายหมาน ขายไม่ขายหมานขอขึ้นมีความสุขความเจริญ ขอฮื้อ บุญกุศลมาปกปักรักษาสาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุ สาธุ
สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนา ธรรมรัตนาสังฆรัตนาติมารัตนานุภาเวนะจตุราสิปิสัจธรรมสตารปนาตปิเตโรกตปิเตปยาตปิเตอันตริยตปิเต เยตุนันตปิเตวามิกาตปินาตปิโกยุวัตโกตนาวัตโกสิริวัตโก สิริวัตโกญาตวัตโกปนาวัตโกวานาวัตโกสุขวัตโก
ครับเราได้เดินทาง ต่อไปยังวัด พระบาทห้วยต้มนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่ห้าในการทำบุญในครั้งนี้นะครับวัดพระบาทห้วยต้ม เป็นวัดที่มีศิลปกรรมที่งดงาม และยิ่งใหญ่ เป็นวัดประจำอำเภอลี้จังหวัดลำพูนเลยก็ว่าได้นะครับ ครับวัดพระบาทห้วยต้มนอกจากเราจะชมศิลปกรรมที่งดงามแล้วภายในวิหาร เรายัง ไปนมัสการพระพุทธรูป ที่เก่าแก่ และรอยพระบาทนะครับ แล้วยังมีจิตรกรรมฝาผนัง ที่เล่าเรื่องราวประวัติ ของความเป็นมาของวัด ที่สวยสดงดงามอีกด้วยนะครับ ครับหลังจากที่เราทำบุญวัดพระบาทห้วยต้มนะครับเราก็เดินทางต่อไปอีก ไม่ไกลนะครับเราก็จะไป นมัสการพระธาตุ ศรีเวียงชัยนะครับซึ่งเป็น พระธาตุ อันหนึ่งเดียวกับ วัดพระบาทห้วยต้มนะครับ ซึ่งมีความ สวยงามและยิ่งใหญ่อลังการจริงๆนะครับ วันนี้ได้มาทำบุญเป็น วัดแห่งที่หกครับ ครับหลังจากที่เราเดินทาง ไปทำบุญที่วัดพระธาตุศรีเวียงชัยนะครับ ก็เวลาก็เกือบเย็น แล้วนะครับ ในวัดที่เจ็ดเราก็มาทำบุญที่วัด มณฑลวงศานะครับซึ่ง อยู่ติดกับถนน เถินลี้นะครับ ซึ่งออกมาด้านนอก แล้วก็ได้ทำบุญเป็นวัดที่เจ็ด ในวันนี้นะครับ ครับวันนี้ฮัลโหลล้านนาต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้ร่วมเดินทางไปทำบุญที่อำเภอลี้จังหวัดลำพูน ในการทำบุญในวันนี้ก็ขอให้ทุกๆท่านพบแต่ความสุขความเจริญในชีวิตนะครับ แล้วก็เดินทางด้วยความปลอดภัย และมีความสุขทั้งตัวเองและครอบครัว ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
เทวดารัสยาคณะสัทธาอุปสกะอุปสิกาเลเตวุเทวดารัสยาและนากรรมเตจจุปตานุโมทนา อาลามยามุกุโสในกาลาวานิยานิเตนิลีปุตตะนามุลสัทธาอุปสกะ อุปสิกา